ก็สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันที่เท่าไหร่ วันที่ห้านะครับธันวาคมเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับผม วันนี้ก็ จะมาแก้นะครับ แก้ตอนั่งแท่นนะครับ ที่ผมเคยเสียบโกลเด้นชิคาด้าไว้ต้นนี้นะครับเนี่ยให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ นี่ ต้นนี้นะครับ เสียบยอดติดหมดแล้วนะครับ ติดหนึ่ง สอง สาม สี่ยอดห้ายอดนะครับ แก้นะครับ แต่คราวนี้มันมียอดอีกยอดหนึ่งมันไม่ติดนะครับ ผมก็เลยจะมาแก้นะครับ มาแก้ให้ให้ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับ ว่าไม้แบบนี้นะครับ บางครั้งถ้ามันไม่ติดเราก็ต้องต้องแก้นะครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับมันแก่นะครับ กิ่งมันแก่นะครับ คราวนี้ผมก็รอจนตามันแตกขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยแตกขึ้นมาเล็กๆนะครับ แล้วผมก็จะแก้นะครับ แก้ นั่งแท่นนะครับ ด้วยกิ่ง โกลเด้นชิคาด้านะครับ นี่กิ่งมันนะครับ กิ่งพันธุ์มัน นี่นะครับ อ่านี่กิ่งพันธุ์นะครับ ของโกลเด้นชิคาด้านะครับผม นะครับอ่าบางคนก็ถามนะครับว่านั่งแท่นไม่ติดเนี่ยนะครับ มันเกิดจากอะไร มันก็เกิดได้หลายสาเหตุนะครับ เกิดจากว่าหนึ่ง กิ่งพันธุ์บ้างสอง ความไม่สมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์นะครับผม ยังยังแล้วก็กิ่งแล้วก็ตอนะครับ ตอเนี่ยครับถ้าเกิดว่าน้ำเลี้ยงไม่ดีนะครับ มันแก่เกินไปนะครับ มันก็นั่งไม่ติดนะครับ เนี่ยกิ่งแก่นะครับ ก็ขอแนะนำว่าให้ตัดกิ่งเสร็จปั๊บ ตัดช่วงที่ว่าเราจะนั่งแท่นนะครับ ตัดเผื่อไว้นะครับ แล้วก็รอให้ตามันแตกขึ้นมานะครับ ให้มันแตกขึ้นมา ก็แสดงว่าเนื้อเยื่อน้ำเลี้ยงนะครับ เขาได้เดินมาเพื่อที่จะส่ง มาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็เนื้อเยื่อตรงนี้มันอ่อนแล้วนะครับ มันถึงได้ทิ่มตาออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็สามารถนะครับที่จะนั่งแท่นได้แล้วนะครับ ขณะนี้โอเคนะครับ มีดนะครับ มีดต้องคมนะครับต้องคมรับให้คมนะครับเนี่ยลองเฉือนดูก่อนนะครับ นะฮะ ดูเฉือน นี่ โอเคนะครับ ถือว่า เนื้อเยื่อถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ กิ่งพันธุ์เราก็ตัดนะครับ เอาสักสามตาก็ได้นะครับ ดึงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยางนะครับ ยางวงนะครับ รัดลงไป นะครับ จบนะครับ อ่า เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ นี่ ดูดูนะครับ อ่า หนึ่งตอนะครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ ยอดนี้ผมจะใช้ยอดที่อ่อน อ่อนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนื้อเยื่อตัวนี้มันอ่อนนะครับ ก็ต่อนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ต้องใช้ถุงน้ำจิ้มนะครับ ง่ายที่สุดครับ เพราะว่ากิ่งมันอ่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ ยัดปลายกิ่งลงไปด้านล่างนะครับ นี่ ปลายกิ่งอยู่จะอยู่ด้านด้านล่างนะครับ นี่ นี่นี่นี่ปลายกิ่งนะครับ ปลายกิ่งอยู่อยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเราคว่ำอยู่อย่างนี้มันจะอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าเราหงายขึ้น อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับ ยัดปลายกิ่งลงก้นถุงนะครับ แล้วก็คว่ำลงไปเลยครับ ทำทำให้ดูแบบนี้มันจะได้เห็นว่า เออ มันลำบากมันยากนะครับ แต่ถ้านั่ง ต่อเดียวต่อเดียวไม่ยากหรอกครับ แต่กิ่งเล็กๆตรงนี้มันมันอ่อนนะครับ เนี่ยจับดูมันอ่อนนะครับ แล้วก็เล็งแล้วก็ให้มันเนื้อ น้ำเลี้ยงมันตรงกันหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรท่อนะครับ ให้มันกลืนกันหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค อีกเจ็ดวันนะครับ มาดูกันนะครับ จะติดไหม ชึบ อ้าว อันนี้มาดูต้นนี้ อันนี้ก็แก้ครับ มาดูต้นนี้นะครับ มีแต่ต้นแก้ครับวันนี้ โกลเด้นนะครับเนี่ย อันนี้ อันนี้ยอดแดงอุดมทรัพย์ มีคนบอกให้ทำแฟนซีนะครับ คราวนี้ไอ้แฟนซีเนี่ย ผม ผมได้ไปสอบถามกับท่านผู้รู้หลายคนนะครับ เขาบอกว่า ทำแฟนซีนะครับ ไม้นะครับทำแฟนซีไม้มันจะกินไม่เท่ากันนะครับ กิ่งไหนแก่กว่ากิ่งไหน กินเก่งกว่านะครับ มันจะดึงสารอาหารไม่เท่ากัน แล้วจะทำให้สมมติว่าไอ้นี้กินเก่งกว่าไอ้นี้กินไม่เก่งนะครับอันนี้จะไม่ออกดอกนะครับ ดอกแล้วดอกจะไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับ อันนี้ดอกจะดีนะครับ แต่อันนี้กิ่งไม่สวย ยอดไม่พุ่งไม่ยาวสั้นจุดจูอยู่แบบนั้นนะครับนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นครับ ไม่รู้ผมนั่งอะไรไปบ้างครับเนี่ย มันมันไม่ค่อยติดนะครับ แต่ผมแก้ใหม่เลย แบบนี้แก้ใหม่ครับ เพราะว่าสังเกตจาก ปลายยอดนะครับ มันตุ่มๆออกมาแล้วนะครับ มันไม่ติดแล้วนะครับ แก้ใหม่เลยครับ ตัดทิ้งครับ กิ่งพันธุ์เราก็มาตัดกิ่งพันธุ์ครับปึ๊บ นี่นะครับ เราก็จะมาตัดตัวนี้ออกนะครับ น้ำขาวๆนี่ ชึบนะครับ นี่เรียบร้อย นี่ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ สิบเจ็ดไมครอนนะครับ มันจะบางกว่านะครับ ตัวนี้จะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ นี่นะครับ มันจะดึงมาอย่างนี้นะครับ จบนะครับ อ่า กิ่งข้างบนนะครับ อืม ตรงนี้นะครับ ตัดครับ ชึบ นี่นะครับ พันนะครับ ดึงครับ อีกรอบหนึ่งครับ ปกติไม่ต้องล็อกล็อกยางวงก็ได้ครับ แต่ว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้ กันเวลา เวลาเนื้อเนื้อตรงนี้นะครับ เนื้อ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 เยื่อนะครับ เนื้อเยื่อของต้นตอนะครับ มันดัน มันดันอันนี้ขึ้นไปนะครับ ถ้าเรามันรัดยางวงนะครับ มันจะทำให้ อ่า พลาสติกเรา กระเด้งขึ้นไปด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะมานั่งแท่นแบบ แบบตอใหม่เลยนะครับ ตอใหม่คือยอดเขาแตกออกมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ยอดแตกออกมานะครับ แล้วก็จะมีกิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้ากิ่ง ผมจะนั่งโกลเด้นหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้กิ่งพันพอเปล่า เหลืออยู่ สามกิ่งสองกิ่งนะครับ เอาเลยเริ่มเริ่มจาก ยอดแรกเลยนะครับ อืม นี่ จบนะครับ แบบนี้ อืม มีคนถามเยอะครับโกลเด้นแต่ว่าผมไม่ได้ทำนะครับ นี่ ต่อแนวตั้งนะครับ มันทำง่ายนะครับ ต่อแนวตั้งไม่เหมือนต่อแนว แบบนอนไปแบบนี้นะครับทำยากนะครับ ชึบ อืม <coughs> ต้นนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกิ่งนะครับ ต้นนี้เจ็ดกิ่งนะครับ อ่า ผมจะวางลักษณะ กิ่งเมนนะครับ ให้สูงกว่าเพื่อนนะครับ ให้สูงกว่าเพื่อนนะครับ พอเวลามันแตกพุ่มนะครับ มันจะได้ทรงเลยนะครับ นะ เรียบร้อยนะครับต้นนี้เดี๋ยวถ้าติดแล้วใครจองก็จองนะครับ นานๆนานๆมีทีนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ จากช่อง Bakh Thong channel อ่านะครับ อ่า พรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีเมล็ดชวนชมนะครับ เมล็ดชวนชมผมขายเม็ดละสองบาทนะครับ อ่า พวก สายพันธุ์นี่นะครับ นี่นะครับ พวกยักษ์นะครับ ยักษ์ลูกผสมนะครับ ยักษ์ญี่ปุ่นผสมกับฮอลแลนด์นะครับ มันจะทำให้โขดใหญ่นะครับ พวกญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ยักษ์ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากเลยครับ รากมันจะไม่สวยนะครับ แต่พอมันผสมกับฮอลแลนด์นะครับ ตอฮอลแลนด์บ้านๆเรานะครับ มันจะสวยนะครับ พวกรากมันจะสวยฮอลแลนด์ก็เลยเอามาผสมเอามาผสมกันนะครับ พอเอามาผสมกันฮอลแลนด์เนี่ยมันจะโตช้านะครับ แต่ญี่ปุ่นจะโตเร็วนะครับ พอสองอย่างนะครับสองอย่างมารวมกันนะครับ มันจะทำให้หนึ่งโตเร็วสองรากสวยนะครับ แล้วก็อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ก็เม็ดสองบาทนะครับ ผมมีแล้วนะครับยี่สิบเม็ดขึ้นไปนะครับ ซื้อนะครับ ฮะเม็ดละสองบาทนะครับยี่สิบเม็ดขึ้นไปนะครับ มันถึงจะคุ้มค่าส่งหน่อยนะครับ ส่งเป็นอ่า อาจจะเป็นพัสดุนะครับ เป็นสายซองจดหมายอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะ ส่ง ดี เอช แอล เหมือนเดิมนะครับ ค่าส่งยังไม่ได้ดูเลยนะครับว่ากี่บาทนะครับ ไม่แพงหรอกครับนะครับ โอเคนะครับ เมล็ดละสองบาท เดี๋ยวผมเอาเอาให้ดูนะครับพวกนี้นะครับ จะมีรีวิวชวนชมด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค จากช่อง Bakh Thong channel นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะทำเหมือนกันนะครับ นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับผม สวัสดีครับผม